ปักหมุดร้านเด็ดร้านดัง สี่ ร้าน เส้นทางที่มาพัทยาเด็ดมากอร่อยมาก เขาบอกว่าข้าวหลามที่นี่ทีเด็ดมาก เพราะว่าเผาจากกาบมะพร้าว ลุกขึ้นมาเผาตั้งแต่ตีห้า
อันนี้ไม่อันนี้เขาจองไว้แล้ว อันนี้เขาจองไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้เอาให้
ข้าวเหนียวดำอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเปรี้ยวขึ้นคอเลย เผ็ดเค็มตาม คนคนสัปดาห์นี้มาเล่ากันต่อนะคะว่าสิวที่เกิดขึ้นอีกสองบริเวณคือที่ไหนและสาเหตุเกิดจากอะไร หาขนมอยู่นะคะ ร้านขนมแยกกันดูคนละฝั่งนะคะ เพราะว่าไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่มันมีร้านขนมไทยร้านดังร้านนึงที่ขนมเรไรเขาบอกเด็ดมากอร่อยมาก แล้วก็มีขนมข้าวตอกถึงยังยัง ถึงแล้ว มาค่ะ ร้านแรกถึงแล้วค่ะ ร้านขนมคุณยายนะคะ วันนี้จะพามากินขนมนี้ค่ะ เรไร เรไรเนี่ยเหมือนเป็นแมลงชนิดหนึ่งคล้ายๆกับจักจั่นแล้วก็ข้างล่างเป็นกาบเหเครื่องคาวหวานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองนะคะขนมไทยร้านนี้ค่ะเป็นขนมไทยโบราณที่เขาทำทุกอย่างเองอยู่ที่หลังร้านนะคะ แล้วก็นอกจากเรไรที่วันนี้เราจะมาชิมกันมีขนมหลายอย่างมาก ซื้อกลับบ้านได้เนี่ยค่ะ ขนมชั้นก็อร่อยมาก ขนมแป้งจีมีขนมโอ้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ แล้วพาไปชิมด้วย เรไรเนี่ยต้องโดนเพราะเขาบอกว่าอร่อยมากจริงๆไปค่ะ หลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมานั่งชิม นี่คือหน้าตาของขนมเรไร แป้งเนี่ยทำมาจากแป้งข้าวเจ้า ความยากของการทำคือตั้งแต่แป้งเลยค่ะเนี่ยเขาเป็นสีต่างๆนะ อย่างอันนี้เป็นสีม่วงก็จะเป็นอัญชัน ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสีเขียวก็จะเป็นใบเตย สีชมพูนะคะจะเป็นเฮลซ์บลูบอย ส่วนสีขาวก็จะเป็นธรรมชาติ คือแป้งเนี่ยหอมมาก เพราะว่าขนมเรไรที่นี่เขาเอาแป้งข้าวเจ้าไปผสมกับน้ำมะพร้าว จะมีกลิ่นหอมของมะพร้าวอะค่ะ เวลากินนะคะ เขาจะเอามะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนลงไปเสร็จปุ๊บดูมะพร้าวเขาสิเนี่ยเออจะให้ดู ดูดีมากเลยอ่ะหัวกะทิข้นคลักราดลงไปนะคะ อีกช้อนหนึ่งชอบเยอะๆน้ำตาลใส่ใส่ใส่น้อยๆหน่อยเนาะไม่ทานหวาน แล้วก็สุดท้ายค่ะ เพิ่มความหอมใส่งาราดลงไป เรียบร้อย หน้าตาพร้อมทาน แป้งมันไม่ได้แบบนิ่มเลยอะค่ะ มันยังมีแบบ texture ของแบบความ ดึงๆหนึบๆอยู่ แล้วก็นวลละมุนอยู่ในปาก ได้กลิ่นของน้ำมะพร้าว หอมกะทิ มีหวานน้ำตาลแบบหน่อยๆ เค็มกะทิหน่อยๆ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ นวลละมุน เรไรเป็นทีเด็ดแต่เมื่อกี้นี้ แต่เมื่อกี้นี้ค่ะ พี่เจ้าของร้านเขาเอามาจากหลังบ้านแบบสดๆให้กิน อันนี้คือมันเหมือนกับขนมบ้าบิ่น เขาเรียกว่าขนมแป้งจี่ เขาจะแป้งน้อย แล้วก็มะพร้าวเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบนกับล่างสังเกตมันจะคริสปี้เลย กรอบเลยค่ะ แล้วก็เวลาแบบบีบไปเนี่ย มันจะกรอบแต่ข้างในจะนิ่ม จะแผ่นบางๆหน่อย กัดไปรู้สึกถึง texture ของแบบเนื้อมะพร้าว ขนมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หาทานยากคือต้องบอกว่าขนาดเอิงเองเป็นคนชอบทานขนมไทยยังไม่เคยทานเลยคืออันนี้ อันนี้เรียกว่าขนมข้าวตอกนี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือขนมข้าวตอกกรรมวิธีในการทำข้างในเนี่ยคือข้าวตอกข้าวตอกทำมาจากข้าวเหนียวที่ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่เขาเอาไปคั่วก็จะกลายเป็นข้าวตอก อย่างร้านนี้นะคะเขาเอาข้าวตอกที่คั่วมาจากสระบุรี เอามาเสร็จเนี่ยมันจะมีทั้งเปลือก แล้วก็มีทั้งข้าวตอกอยู่ข้างใน ต้องเลือกเอาเปลือกออกก่อน เอาเปลือกออกเสร็จปุ๊บ เอาข้าวตอกเนี่ยมากวน กวนกับน้ำตาล กวนกับมะพร้าว ก็จะเป็นข้างในที่เราเห็น ข้างนอกก็เป็นข้าวตอกที่เขาเอามาโม่ให้ละเอียด เอาไปคลุกอีกทีหนึ่ง ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่านวล ก็จะกลายมาเป็นขนมข้าวตอก ไม่หวานมากนะคะ หวานอ่อนๆ หอมมะพร้าวอ๋อให้ดูอันนี้กรรมวิธีการทำนี่เขาใช้อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคุณแม่ของเจ้าของร้านนะคะ วิธีการทำคือเขาเอาข้าวตอกเนี่ยพอกวนเสร็จปุ๊บมาใส่อย่างนี้แล้วเขาก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเป็นแม่พิมพ์ เสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นขนมข้าวตอกออกมาแล้วก็ไปคลุกกับนวลอีกทีหนึ่งก็กลายมาเป็นขนมแบบนี้ หอม คือตอนแรกมาร้านนี้นะคะกะจะชิมแค่เรไรอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริง แต่พอนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เขายกแล้วก็เล่าแบบขนมแต่ละอย่างที่มาวิธีการทำต้องชิมจริงๆ อย่างเช่นข้าวตูข้าวตูเนี่ยทำมาจากข้าวสวย เอาข้าวสวยเนี่ยไปตากแห้งเสร็จปุ๊บเอาไปคั่วคั่วเสร็จโม่พอโม่ให้มันเล็กเสร็จปุ๊บเอามากวนกับมะพร้าวแล้วก็น้ำตาล หลังจากนั้นใส่พิมพ์พิมพ์เสร็จเอาไปอบควันเทียนอันนี้ค่ะ หลังจากผ่านกรรมวิธีเยอะแยะมากมาย อบควันเทียนแล้วด้วย เนี่ยหนึบมาก แล้วก็จะมีมะพร้าวเห็นไหมคะแล้วก็เล็กๆเนี่ยคือข้าว ข้าวคั่วที่เป็นข้าวสวยเอาไปตากตากเสร็จเอามาคั่ว คั่วเสร็จโม่ พอโม่ให้มันเล็กเสร็จปุ๊บเอามากวน อืมมันแข็งแต่มันมีความนุ่มอะค่ะกึกนึงแล้วก็มันไม่แข็งปัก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 อะค่ะ เอาว่านะคะ ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปวิธีการทำเราจะกินขนมไทยอย่างแบบรู้คุณค่าแล้วก็อร่อยขึ้นแบบเยอะมาก ส่วนอันนี้ขนมขี้หนูนะคะ ซุยมาก หอมควันเทียนมาก อืมละเอียดอะค่ะ คือหวานเย็นๆ นึกถึงน้ำที่ลอยด้วยดอกมะลิ ความเย็นคือแบบสดชื่นแล้วก็หอมตลบอบอวนอยู่ในปาก มีอะไรให้ชิมอีกไหมคะ มีอีก นะมะพร้าวแก้วเหรอคะ โอ้โหได้ยินเสียงไหมคะ เสียงแกะอีกแล้ว อันนี้อะไรคะ เผือกมันม่วงฟักทองกล้วย อันนี้เป็นเผือก อันนี้มันม่วง ฟักทองแล้วก็กล้วยอยู่ข้างล่าง แกะอีกแล้วพี่นายืนแกะอีก
กินอร่อยมากอะต้องแกะให้กินหลายๆอย่าง
ทำเองหมดเลยเหรอคะ โอ้โห อันนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นอาหารจริงเขาเรียกว่าอาหารเหลาแล้วนะคะ คือโต๊ะนี่มีโต๊ะเดียวทั้งร้าน คือไม่พอจะใส่ไม่พอจะวาง นี่ อ่ะโหหนึบจริง ดูสิคะ เนี่ย เป็นแผ่นร่อนออกมาเลย อืม หนึบจริงไม่หวานแหลมหวานน้อยหอมใบเตยนำเลยค่ะเปิดทุกวันนะคะขนมคุณยายเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นสังเกตง่ายๆนะคะอยู่ในตลาดเก่าที่อ่างศิลาเปิดทุกวัน ต้องบอกว่ากินเยอะมากค่ะตอนนี้ฟู้ดโคม่าง่วงมากแวะร้านสะดวกซื้อ ซื้อกาแฟชงดื่มซะหน่อยแต่แน่นอนค่ะระดับเรานะคะระดับเอิงกาแฟไม่ธรรมดาต้องเป็นกาแฟคอลลาเจนเพราะว่าเราจะใส่คอลลาเจนลงไปด้วยพกมาด้วยนะคะจริงๆพกเป็นซองก็ได้เป็นซองแบบนี้นะคะพกง่ายคอลลาเจนของเอิงนะคะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์กับไดเปปไทด์ ห้าพัน มิลลิกรัมบวกกับวิตามินอื่นๆอีกห้าร้อยมิลลิกรัม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลยที่สำคัญนะคะผสมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ร้อนเย็นได้หมดเลยอย่างวันนี้เอิงผสมกับกาแฟร้อน ที่สำคัญนะคะหอมมากไม่คาวเลยทานง่าย แค่นี้ค่ะ ก็เปลี่ยนกาแฟแก้วธรรมดาเป็นกาแฟคอลลาเจนแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะพามาปักหมุดร้านที่สองนะคะพามากินข้าวหลามกันเพราะว่ามาถึงหนองมนค่ะของอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อก็คือข้าวหลามข้าวหลามหนองมนแต่ว่าร้านที่เอิงพามาคือร้านนี้นี่แม่ไข่คงศักดิ์ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตำนานเป็นทีเด็ดของที่นี่เพราะว่าขายมาหกสิบกว่าปีป้าตีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าตีเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ เขาบอกว่าข้าวหลามที่นี่ทีเด็ดมากเพราะว่าเผาจากกาบมะพร้าวลุกขึ้นมาเผาตั้งแต่ตีห้าเผาเสร็จกี่โมงแม่ติ
ก็ประมาณเจ็ดโมงอะจ้ะ
เจ็ดโมงเช้าเริ่มขายคือเจ็ดโมงเช้า
จ้ะ
กี่โมงหมด
ก็ไม่แน่นอนโดยมากจะเป็นออเดอร์เยอะอะจ้ะเราไม่ค่อยได้วางหน้าร้านเท่าไหร่เราใช้
ออเดอร์เยอะคือโทรมาสั่งก่อน
ใช่ ใช่
พูดจริงเหรอเนี่ยนี่แซวนะเนี่ย
จริงสิเพราะที่นี่มันเป็นข้าวหลามสูตรโบราณมันจะมีร้านเดียวในหนองมนหนู
ร้านเดียวในหนองมนที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากการเผาโดยใช้กาบมะพร้าวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจเบอร์อะไรคะป้า
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
สามเก้าสองแปดหกสามแปดหกสาม
สามเก้าสอง แปดหกสาม โทรมาก่อนนะคะเพราะว่าถ้าออเดอร์วันไหนโทรมาสั่งเยอะอะไม่มีขายให้นะหน้าร้านเพราะว่ามาถึงเหมาหมดโอ้ยน่ากินจังมีมีมีหน้าอะไรบ้างคะ
ใช่เพราะที่นี่ มีเผือกถั่วมะพร้าวจ้ะหนูหนูเอาอะหนูเอาอันอันอันสั้นหรืออันยาวอะจ๊ะ
ถั่ว ราคาต่างกันยังไงคะ
ราคาเท่ากันนะจ๊ะปริมาณเนื้อเท่ากันหนู
เอาเหรอคะ
ปริมาณเนื้อเท่ากัน
อ่านี่เท่ากันอันสั้นอันยาวปริมาณเนื้อเท่ากันเพราะว่ามันมีอยู่แค่ข้างบน
อันใหญ่ห้าสิบ
อันใหญ่ห้าสิบ
อันรองลงมาก็สามอันร้อย
อันนี้คือห้าสิบบาท
จ้ะอันนี้ก็จะสามอันร้อย
อันเล็กๆคือสามอันร้อยโอเค original อย่างละอันอ๋อมันต้องทุบก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่อันนี้ไม่อันนี้เขาจองไว้แล้วอันนี้เขาจองไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้เอาให้ หนูเอาขาวหรือดำมาจ๊ะเอาอย่างละอันไหม
เอารสละอันเอาหน้าละอันค่ะเอาหน้าละอัน อ๋อป้าต้องใช้กรอบ
อันนี้ขาวค่ะ
อันนี้ขาวขอบคุณค่ะเห็นไหมคะเห็นข้างหน้าแล้วก็เห็นเนื้อข้างตรงตูดไหมเนี่ย
ร้อนนะคะ
มันฉ่ำเท่ากันหมดนี่คือถ้าเกิดสมมติว่าแบบเผาแบบ original ตรงนี้ยังนิ่มอยู่ ตรงนี้ก็จะแบบ นุ่มๆหน่อยเป็นกะทิแต่ถ้าเกิดใช้เตาแก๊สตรงนี้จะแห้งเลยข้างหลังเนี่ยจะแห้งน่ากินมากมีสองหน้าหรอแล้วมีอะไรอีก
ก็มีมะพร้าว
มะพร้าวเอาด้วยอีกอันนึง
แต่มะพร้าวทีมะพร้าวมะพร้าว
อือหือ หอมจังเลยป้าติ๊ อืมใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ข้าวเหนียวดำอร่อยมาก อืม
อันนี้ไส้เผือกหนู
นี่อันนี้เป็นไส้เผือกว้าว อุ้ยเสียดาย
ก็เผือกตกไปแล้ว <laughs> เผือกตกไป
เผือกร่วงไปแล้วอันนึงอ่ะ
แต่แต่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
นี่เผือกอยู่นี่ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันอร่อยมากอ่ะนั่งกินดีๆดีกว่าไป อย่าพูดเยอะให้ดูผลผลิตของป้าตินี่มะพร้าว อืมหอมเลยตั้งแต่ตอนแกะแล้วก็ข้าวเหนียวอ่ะ ข้างบนเนี่ยใครที่ชอบกินแต่หน้าข้างบนมันจะแบบไม่ได้เละมากแล้วก็ข้างล่างข้าวเหนียวไม่ได้แข็ง นุ่มแต่ว่าไม่ได้หวานมากแต่มันแล้วติดเค็มนิดๆเค็มนิดๆเลือกได้เลยนะคะอันนี้อันใหญ่คือห้าสิบบาทแล้วก็ร้านนี้เป็นกิจการในครอบครัวก็คือเป็นพี่น้องของป้าติที่ช่วยกันทำช่วยกันทำตั้งแต่ตีห้านะคะตีห้าสุมไฟเผา แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ข้าวหลามขนมจากก็มี
ขนมจากต้องแกะข้างหนู
แกะผิดอีกยังไงนะป้าติอ๋อต้องฉีกอ๋อนี่ไงนี
อย่างเงี้ยจ้ะ ใช่เนี่ยตะเข็บ่แข็งเห็นไหม
และใบไม่แตกแล้วเราก็จะได้
ใช่
ชึ่ง ครึ่ง
นวดแป้งแล้วย่างถ่านหนู
หอมอะ ย่างถ่านใช่ไหมคะที่เด็ดมากนะคะที่นี่ร้านนี้นะคะแม่ไข่ตลาดหนองมนใครมาต้องปักหมุดเจโทรมาก่อนดีกว่าเพราะว่าบางทีออเดอร์แบบเยอะมากเขาไม่มีขายแบบไม่เหลือเอาไว้วางขายหน้าร้านมีแต่วางปุ๊บแล้วคนมารับ
ใช่ ส่วนน้อย ใช่ใช่
ไปรับไปแล้วก็หมดเปิดทุกวันไหมอะป้าติ
ส่วนน้อยลูกค้า เปิดทุกวันนะจ๊ะ
เปิดทุกวันคือประมาณสักเจ็ดโมงตั้งร้าน
เจ็ดโมงมีขายแล้ว
มีขายแล้ว
ลูกค้าจะโทรมาสั่งจองกันได้เลย
แต่หมดกี่โมงไม่รู้นะคะหมดกี่โมงไม่รู้คือบางทีสิบโมงก็หมด
หมดไม่แน่นอนไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนถ้าเกิดสมมติลูกค้าสั่งเยอะเก้าโมงก็หมดอ่ะมาชิมค่ะนี่ปักหมุดร้านที่สองดีมากจริงๆ เราทานของหวานมาแล้วสองร้านนะคะพาไปทานขนมไทยแล้วก็พาไปทานข้าวหลามหนองมนแต่ว่าที่นี่ค่ะหนองมนจริงๆไม่ได้มีดีแค่ข้าวหลามยังมีร้านเย็นตาโฟกั้งเจ้าเด็ดร้านนี้เย็นตาโฟกั้งแม่เจริญหนองมนร้านนี้นะคะคือต้องบอกว่าความพิเศษคือกั้งเขาเนี่ยสดมากเพราะว่าเขามีเรือของตัวเองเพราะฉะนั้นกั้งทุกตัวนี่มาแบบเป็นๆเลย
กั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนอาหารทะเลตัวอื่นต้องต้มในเรือลากมาเนี่ยต้มเลยพอต้มมาแล้วก็ค่อยเอามาถึงฝั่งมาแกะถ้าเราขึ้นมาแล้วดิ้นๆยังสดๆอะเนื้อหายหมดต้องต้มเป็นๆเนื้อจะแน่นเนื้อจะหวานแล้วกั้งเนี่ยอร่อยกว่าเนื้อกุ้งหลายเท่ามาก
ซุปเปอร์บิ๊กสองน้ำฝั่งหนึ่งเป็นเย็นตาโฟฝั่งหนึ่งเป็นต้มยำมันกุ้งราคาหกร้อยห้าสิบข้างในอย่าถามหาเส้นนะคะมันมีแค่นี้ค่ะแค่เครื่องเท่านั้นข้างบนเป็นกั้งใช่ไหมคะข้างในก็จะเป็นลูกชิ้นใดๆอ่ะฝั่งนี้เหมือนกันนะคะเป็นอาหารทะเลต่างๆปลาหมึกกั้งลูกชิ้นปลานี่มีกุ้งมีหอยมีเยอะมากแต่วิธีการกินเขาแยกเส้นมาให้แบบนี้คือสามารถตักแล้วก็ราดได้เลยเออจะชิมเย็นตาโฟก่อนเพราะว่าที่เนี่ยเย็นตาโฟเขาเด็ดและเย็นตาโฟที่นี่นะคะเขาแนะนำว่าชิมก่อนปรุงและต้องกินทีเด็ดเขาคือกั้งสองตัว อืมไม่ต้องปรุงเปรี้ยวขึ้นคอเลยเผ็ดเค็มตามคนคน อืมชลบุรีเป็นคนเปรี้ยวแซ่บมากดูเนื้อกั้งนะคะ นี่เนื้อกั้งแบบเนี่ยสดมาก กั้งสดมันหนึบอ่ะ รสชาติแบบจัดจ้านมากอย่าลืมนะคะว่าชิมก่อนปรุงเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน อีกฝั่งหนึ่งเป็นต้มยำต้มยำตักไปซีต้มยำเนี่ยมันจะเห็นไข่ไหมคะ เนี่ยเล็กๆเป็นไข่ และเอิงจะชิมกั้งกระดานปึ๊บ เราจะต้องตักมาราดกั้งกระดานและกั้งแก้วรวมกัน อืมกั้งกระดานเนื้อจะแน่นกั้งแก้วเนื้อจะมีความเด้งกว่า และยังไม่หมดนะคะที่นี่เนี่ยไม่ใช่เด็ดแค่แบบเย็นตาโฟอย่างเช่นอันนี้กั้งทอดกระเทียมกระเทียมเยอะมาก อันนี้ดีใครมาทั้งครอบครัวอันนี้เมนูเด็กทานได้ อร่อยเลยหืมใครเป็นสายอยากกินแซ่บๆผัดกะเพรากั้งนี่คือเห็นพริกก็คือยอมแล้วนะคะ อร่อยอร่อย พามากินกันร้านสุดท้ายนะคะอยู่ที่หนองมนกันคือร้านนี้ค่ะหอยจอแม่วันนาหอยจอแม่วันนาเนี่ยความพิเศษของร้านร้านนี้ค่ะหอยจอแม่วันนาคือสามารถเลือกขนาดแล้วก็ชนิดของปูได้อย่างเช่นดูนะคะเขาจะเขียนไว้เลยถ้าสมมติว่าเนื้อมาจากก้ามปูแถวหนึ่งคือหกสิบบาทถ้าหอยจ้ออกปูเส้นหนึ่งแปดสิบบาทถ้าเป็นหอยจ้อกันเชียงปูเส้นหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ว่าถ้าเกิดอยากกินแบบปู ชิ้นแบบใหญ่ๆคำเน้นๆต้องอันนี้ค่ะกันเชียงปูจัมโบ้เส้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบลูกหนึ่งคือห้าสิบบาทคือเลือกได้เลยค่ะแล้วเขาจะทอดตรงนั้นให้เลยทอดแบบร้อนๆแล้วก็ซื้อกลับไปกินได้เลยคนเริ่มซาแล้วเมื่อกี้คนเยอะเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะเดี๋ยวพาไปดู ได้แล้วนะคะ หอยจ้อกันเชียงปูอันนี้จัมโบ้แบบใหญ่ๆคุณนี่ดูสิ นี่ค่ะใหญ่มากจริงๆดูสิไม่แปลกใจเลยค่ะคนเนี่ยเดินเข้าเดินออกแบบซื้อตลอดเวลา อืมอร่อย อร่อยมากคือเราจะบอกว่าร้านนี้ค่ะนอกจาก ปูใหญ่สดหวานรสชาติจะไม่เผ็ดพริกไทยมากเกินไปเอิงว่ากลมกล่อม เพราะฉะนั้นนะคะปักหมุดเลยค่ะใครมาหนองมนร้านนี้นะคะถึงแล้วแม่วันนาหอยจ้อเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดถ้าใครอยากจะซื้อกลับไปเก็บไว้ที่บ้านสามารถซื้อแบบแช่ช่องฟรีซได้นะคะเก็บได้สองเดือนทริปวันนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ถึงพัทยาอยู่แค่หนองมนแต่เดี๋ยว สัปดาห์หน้ารับรองว่าถึงแล้วสัปดาห์นี้ไม่ถึงพัทยาค่ะวนอยู่ในหนองมนนี่แหละ มีอีกเหรอคะมีอะไรอีกล่ะคะแห่กึ้นเจ้าของบอกว่ามีแห่กึ้นให้ลองอีกมีปูจ๋าด้วยนี่ว่าจะลุกแล้วก็นั่งที่เดิมนั่งที่เดิม <laughs> นี่เป็นแห่กึ้นนะคะดีเชียนี่เป็นกุ้งนะคะ อร่อย อ๋อร้อนๆนี่อร่อยอย่างหนึ่งคือแบบเขาทอดร้อนๆอ่ะแล้วก็ให้กินเลย นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะดี มาแล้วปูจ๋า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 ตัวละสามสิบห้าบาท มาถึงช่วงนี้นะคะ Solve It ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะสิวที่เกิดขึ้นสองโซนด้วยกันก็คือ T โซนกับ O โซนตามสัญญาค่ะสัปดาห์นี้มาเล่ากันต่อนะคะว่าสิวที่เกิดขึ้นอีกสองบริเวณคือที่ไหนและสาเหตุเกิดจากอะไร เริ่มต้นค่ะโซนที่สามนะคะที่สิวจะเกิดขึ้นบ่อยมากๆก็คือ U โซนนั่นเองค่ะ U โซนเนี่ยส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับฮอร์โมนค่ะจะสังเกตนะคะว่าสิวบริเวณคางหรือสิวบริเวณใต้ครามส่วนใหญ่จะเป็นในผู้หญิงที่กำลังจะมีรอบเดือนหรือว่ากำลังจะมีประจำเดือนก็จะเป็นสิวบริเวณนี้แล้วก็อีกนิดนึงค่ะสิวบริเวณ U โซนนะคะส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับสิวในผู้ใหญ่สิวผู้ใหญ่ค่ะจะเกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือแอนโดรเจนแอนโดรเจนคือฮอร์โมนเพศชายนะคะฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมีอยู่ทั้งในผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจะมีมากในช่วงวัยรุ่นแล้วก็จะค่อยๆลดลงจนเข้าสู่จุดสมดุลเวลาที่ทุกคนเนี่ยอายุเริ่มมากขึ้นแต่ว่าบางคนฮอร์โมนยังคงเยอะอยู่ถึงแม้อายุมากขึ้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นสิวฮอร์โมนอย่างที่สองค่ะสิวฮอร์โมนจะเกิดขึ้นในช่วงที่ทุกคนมีรอบเดือนค่ะก่อนมีรอบเดือนอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยก่อนมีรอบเดือนก็จะมีความแปรปรวนของฮอร์โมนนะคะหรือว่าอย่างที่สามอันนี้ค่ะต้องดูว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมีอาการเหล่านี้ไหมอย่างเช่นมีสิวเยอะเลยบริเวณ U โซนนะคะแล้วหน้าก็มันมากๆมีขนตามตัวเยอะตามแขนตามหน้าแข้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะอวบหรือว่าน้ำหนักเกิน ถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะ แนะนำว่าควรจะไปปรึกษาสูตินารีแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการของโรค พี ซี โอ เอส หรือว่าโรคถุงน้ำรังไข่ ก็จะทำให้เกิดสิวบริเวณ U โซนเยอะขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเป็นสิวบริเวณ U โซนเยอะที่ลืมไม่ได้ ก็คือปัจจัยภายนอก ความเครียดกับอาหารที่คุณทาน มีผลกับสิวบริเวณ U โซนนะคะ หลายคนบอกว่าก็ไม่ได้เครียดนะ ช่วงนี้ทำงานก็สบายๆ ชิลๆ ไม่ได้มีอาการซึมเศร้า ไม่ได้มีอาการหดหู่ แต่ ดูซีรีส์เกาหลีติดกันไม่หลับไม่นอน สามวัน สามคืน อันนี้ถือว่าเป็นความเครียดนะคะ พอเครียดปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้มีสิวบริเวณ U โซนได้ หรือว่าอีกหนึ่งสาเหตุค่ะ เรื่องนี้เอิงเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือสิวที่สัมพันธ์กับอาหารบางประเภท ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกินน้ำตาลแล้วมีสิวขึ้น คุณกินนมขาดมันเนย หรือว่าคุณกินอาหารทอดๆแล้วมีสิวขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเกิดบริเวณ U โซนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะ จะไปทำให้เกิดสารตัวหนึ่งชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน ซึ่งสารตัวนี้แหละค่ะ มันจะไปทำให้ต่อมไขมันทำงานมากขึ้น แล้วก็ทำให้การผลัดเซลล์ของผิวหนังเนี่ยไม่เป็นไปตามปกติ ก็ทำให้รูขุมขนอุดตัน ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวบริเวณ U โซนค่ะ อ่ะ สองบริเวณแล้วนะคะ แถมให้อีกนิดนึงค่ะ สิวบริเวณแก้ม ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นเป็นหายหายบริเวณแก้มบ่อยๆ สิ่งที่แนะนำให้ไปสังเกตก็คือ หนึ่ง ปลอกหมอนเปลี่ยนบ้างหรือเปล่า หรือว่า สอง ค่ะ หมั่นเช็ดหน้าจอโทรศัพท์มือถือบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าสิวบริเวณแก้มนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากหน้าของเราที่สัมผัสกับวัตถุบางอย่าง โดยมากก็จะเป็นปลอกหมอนเนี่ยแหละค่ะ บางคนเนี่ยไม่ล้างหน้านะคะ คือมีเครื่องสำอางไปนอนเล่นบนหมอนสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปล้างหน้า สิ่งสกปรกเครื่องสำอางต่างๆ มันก็จะติดอยู่บริเวณปลอกหมอนนะคะ แล้วเราเนี่ยเวลาที่นอนส่วนใหญ่ก็จะนอนตะแคงข้างไหนข้างนั้น ก็จะเป็นสิวบริเวณแก้มข้างนั้นเป็นประจำ เป็นเป็นหายหาย แนะนำค่ะ ลองสังเกตปลอกหมอนของคุณนะคะ เปลี่ยนบ้างหรือเปล่า แนะนำให้เปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือต้องบอกว่าเป็นสิ่งของอย่างหนึ่งที่สกปรกนะคะ มือเราเนี่ยจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ แล้วเราจับหน้าจอโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ค่ะกดตลอดนะคะ หน้าจอไถไถไปไถมา นิ้วบางทีหยิบขนมหยิบแบบแตะหน้าจอโทรศัพท์มือถือ อันนี้ค่ะ ก็ต้องหมั่นเช็ดหน้าจอโทรศัพท์มือถือบ่อยๆนะคะ พ่นแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดทำความสะอาดบ่อยๆ โอ้โห เล่าได้ยาวเลยนะคะ แบ่งได้ออกเป็นสองตอนเลย เห็นไหมคะว่าสิวเนี่ยไม่ใช่เรื่องสิวๆจริงๆ แล้วก็สิวแต่ละบริเวณบนใบหน้า ก็สามารถบอกสาเหตุคร่าวๆของการเกิดสิวบริเวณนั้นได้ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าลืมลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะ บางทีเนี่ยสิวไม่ต้องทำอะไรเลย แค่แก้ที่ต้นเหตุก็ไม่เป็นแล้วล่ะค่ะ
Soap It by Soap.
สวัสดีค่ะหลิค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่ง พนักงานบริษัทค่ะ สมัยก่อนนะคะ เพื่อนๆจะรู้ดีค่ะว่าผมหลิเนี่ยแข็งแรงเงางามแล้วก็หนามากนะคะ ด้วยความที่ชอบแฟชั่นอยากอินเทรนด์เกาะกระแสใครทำสีผมอะไรเราก็ตาม สมัยนั้นเราก็จะทำผมบ่อยมากๆ จนกระทั่งตอนไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ชอบทำสีผมมาก ต้องขอให้ช่างเนี่ยช่วยบอกสูตรสีขนจากประเทศไทยไปที่นู่นเพื่อผสมสีทำเอง การทำสีผมอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น ไฮไลท์ก็ทำนะคะ เพราะว่าการทำไฮไลท์มันทำให้ผมเราสว่างขึ้นมีมิติมากขึ้น ก็จะคอยทำอยู่เรื่อยๆ จริงๆ หยุดทำสีไปก็ตั้งแต่ตั้งท้องนะคะ อาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าเวลาตั้งท้องเนี่ยไม่สามารถทำสีผมได้ ตอนนั้นก็หยุดไปค่ะ แล้วก็พอน้องเริ่มจะโตขึ้นเราก็เริ่มกลับมาทำสีผมใหม่ แต่ก็ต้องหยุดไปอีกรอบนึงอีก พูดง่ายๆเลยคือผมมันร่วง
ผมมันร่วง
ทีนี้พอผมร่วงแล้วก็พอทำสีอ่อนปุ๊บ มันรู้สึกเลยว่ามันบางไปหมด ผมมันไม่เหมือนเดิม
มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
โดยเฉพาะตรงแสกเนี่ยเห็นเลยว่ามันแสกกว้างมาก เวลาทำงานอย่างหลีทำงานที่ห้างเจอผู้ใหญ่เยอะนะคะ เวลาก้มหัวสวัสดีปุ๊บเนี่ยนะคะ มาหมดเลยค่ะ ทั้งตรงกลางเห็นแสกชัดเจนมาก พยายามเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆตอนนั้น แต่ก็พอจะรวบผมเนี่ยก็จะเห็นอีกว่าจะมี V shape ตรงเนี้ยลึกเข้าไปอีกก็รู้สึกว่าเออมันอันตรายแล้วล่ะสำหรับเรา ก็เครียดมากหาวิธีอยู่นานมากเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่หลีเป็นเพื่อนสนิทกับเอิงนะคะ ตอนนั้นเอิงมาบอกว่าเอิงกำลังทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผม ก็คือ Soap Hair เนี่ยแหละค่ะ หลีก็เลยบอกเอิงว่าถ้างั้นขอสั่งเซตใหญ่มาเลย เอาทั้งแชมพูเซรั่ม แล้วก็วิตามินเช้าวิตามินเย็นครบสูตรของเขา ตั้งแต่ใช้มาคิดว่าตอนนี้น่าจะเซตที่ห้าแล้วนะคะ ก็รู้สึกชัดเจนเลยค่ะว่าผมขาดหลุดร่วงอะลดลงเยอะค่ะ รู้สึก happy มาก ผมดีขึ้นจะมีลูกผมด้วยค่ะ ความมั่นใจก็กลับมาอีกครั้ง พอผมแข็งแรงนะคะ กลับมาทำสีผมเหมือนเดิมค่ะ กลับมาทำสีอ่อนได้ตามใจตามความชอบของเรานะคะ ก็อย่างทุกวันนี้ค่ะ พูดเลยว่าผมแข็งแรง สีผมก็อ่อนได้ตามแฟชั่นแล้วค่ะ ผมหนาค่ะ ทรงไหนสีไหนก็รอดนะคะ ต้องขอบคุณเอิงมากๆเลยที่แนะนำให้รู้จักกับ Soap Hair ค่ะ รัก Soap Hair แล้วจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ